ครับสวัสดีนะครับวันนี้กลับมากับช่อง Ford by โอ บิ้วๆแล้วนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับฝากทุกๆท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โอหน่อยนะครับผมน้องโอนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ ก็เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญฟอร์ดนะฮะโอ้โหจัดโปรเด็ดๆแน่นอนนะครับผมวันนี้นะครับโอมากับเจ้าตัว DBL Sport นะครับแต่งแบบมินิมอลนะเราดูแบบแต่งเต็มไปแล้วเนาะอันนี้คือแต่งแบบมินิมอลนะครับแม็กเดิมล้อเดิมนะครับแต่ใส่ตีโป่งเล็กน้อยครับเจ้าสีขาวนะครับตัวนี้ก็คือตัวนี้เป็นสี Arctic White นะครับสวยงามครับผมตัวนี้ราคาค่าตัวนะครับ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับผมจัดหนักๆกับส่วนลด เก้าหมื่น บาทนะครับหรือว่าจะรับเป็นนะครับจากไฟแนนซ์นะครับดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ย สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีเท่านั้นนะครับ สี่สิบแปด งวดนะฮะเดี๋ยวมาไล่ให้ดูด้วยครับว่าเจ้า DBL นะครับตัวสปอร์ตตัวนี้นะครับสีขาว Arctic White นะครับแต่งประมาณมินิมอลเนี่ยแต่งประมาณไหนนะครับอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ก็บอกโอได้นะครับถ้าพร้อมจบภายในเดือนเดี๋ยวโอรีบขอนายให้เป็นพิเศษเลยนะครับผมครับโอขออนุญาตมานั่งไล่ตรงด้านหน้าเลยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นกระจังหน้า FORD นะครับรถสีขาว Arctic White นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยเราแต่งแบบว่าแนวแบบสีดำตัดขาวนะครับจะทำให้ดูเป็นมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ถือว่าสวยงามครับคุณลูกค้าก็คือมันจะแตกกับสีตัวรถเนาะสีดำเนาะและช่วงตรงนี้นะครับมันจะเป็นดำเงานะคุณลูกค้าสังเกตนะครับนี่สองข้างเลยครับจะเป็นดำเงาเลยนะครับผมกระจังหน้าขนาดใหญ่นะฮะตัวนี้นะครับถามว่าด้านหน้าเราใส่แค่ประมาณนี้ก็ถือว่าสวยเลยฮะไฟตัดหมอกครับแล้วก็ตัวนี้ชุดแต่งโอกซิบบอกว่าโอดูให้หลายคลิปแล้วนะครับรีวิวไปแล้วนะครับ Emotive ครับสังเกตไหมครับว่าตัวกันชนหน้าเนี่ยเขาจะใหญ่บึกบึนมากนะครับมีริ้วสามริ้วให้ด้วยนะฮะก็คือจะทำให้รถเนี่ยเราดุดันอยู่แล้วทำให้ดุดันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับจะเป็นสำนักแต่งของ Emotive เลยนะครับแต่งโชว์สวยๆเลยนะครับผมนี่ครับชาวแวบฮะโอพามาดูด้านข้างนะครับตัวนี้ที่โอเกินไปครับแต่งแบบมินิมอลนะเป็นชุดแต่ง Emotive นะครับเขาจะมากับซุ้มล้อแบบนี้นะครับตีโป่งเล็กน้อยครับถ้าเกิดลูกค้าอยากใส่แม็กเนี่ยโอมองว่าเพิ่มสักสองนิ้วจากขนาดเดิมได้ครับไม่ไม่ล้นซุ้มนะครับแต่อาจจะต้องปาดนิดนึงนะครับมาปรึกษากันได้นะครับก็ซุ้มล้อขนาดใหญ่นะครับอันนี้คือเราตีโป่งขึ้นมาเพิ่มให้ด้วยนะครับตัวยางนะครับขอบเดิมๆของเขานี่เป็นยางใหม่กิ๊กเลยนะครับผมจะเป็นของกู๊ดเยียร์นะฮะอันนี้เป็นขอบสิบแปดนะครับนี่เลยครับสองห้าห้าทับอันนี้ทับหกห้านะครับ อาร์ สิบแปด เนาะขนาดใหญ่ล้อแม็กสวยงามครับเป็นแม็กลายสปอร์ตเลยนะครับถ้าเกิดลูกค้าจะใส่แม็กเพิ่มติดซุ้มอย่างนี้ก็สวยเหมือนกันครับหรือจะขับแบบนี้ก็ได้อยู่ที่ความชอบครับบอกกันได้ฮะนี่ครับสวยงามครับตัว Emotive นะครับในส่วนของหูช้างนะครับถ้าเป็นตัว Arctic White ของ DBL Sport นะครับหูช้างเขาจะออกแนวสีเทากาไฟนะครับอันนี้คือมาเดิมๆโรงงานนะครับก็คือจะตัดกับสีตัวรถเลยนะครับสวยงามเลยนะฮะมีไฟเลี้ยวตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนาะนี่ครับโบถัดมาตรงนี้นิดนึงครับ เบ้ามือจับครับสีเทากาไฟเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือเดิมๆโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ มาเดิมๆแล้วเป็น smart keyless แล้วนะฮะ บันไดข้างครับขนาดใหญ่ครับแข็งแรงทนทานครับมีกันลื่นให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ถือว่าทนทานมากนะครับ ครับโอมาต่อในส่วนของตรงด้านหลังอีกนิดนึงนะครับ นี่ อย่างที่โอเกริ่นครับ ตัวครอบมือจับเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นสีเทากาไฟนะครับ มาเดิมๆกับโรงงานเลยนะครับ ผม ด้านหลังนะครับล้อเดิมเหมือนเดิมครับล้อสิบแปดนะครับตีมากับซุ้มนะครับ อยู่ที่ลูกค้าชอบนะครับ ว่าชอบแนวแต่งหรือว่าใส่แม็กเพิ่มก็เพิ่มขนาดได้อีกสักสองนิ้วครับใส่แม็กยี่สิบก็สวยเหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบของคุณลูกค้านะครับ ว่าชอบแบบไหนนะฮะ ตรงบันไดท้ายครับแหมโอพูดทุกคลิปครับ มันปีนขึ้นง่ายจริงๆครับคุณลูกค้า นี่ครับ ขนง่ายครับ มันช่วยได้เยอะนะรถมันยกสูงประมาณนึงนะครับ ถ้าเราไม่โหลดเนี่ย เวลาเราขนสัมภาระนะครับ เราสามารถปีนตรงนี้ได้เลย แล้วก็ชุดแต่ง Emotive นะครับ มันจะมีตรงนี้ด้วยครับ คล้ายๆสปอยเลอร์นะครับ รถ เอส ยู วี นะ แต่ว่านี่กระบะเราก็ใส่ให้ได้เหมือนกันนะครับผมถือว่าสวยๆไปเลยนะฮะ หลังนะครับอย่างที่โอเกินครับมาโอขออนุญาตนะครับ ลองปีนให้ดูเนาะ ตัวสปอยเลอร์ชุด Emotive นะครับอุ๊บง่ายเลยเนี่ยครับปีนตรงบันไดท้าย นี่ฮะมันจะเป็นชิ้นนี้นะเดิมๆโรงงานไม่มีนะคุณลูกค้าโอบอกได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือมาเป็นคล้ายๆเหมือนสปอยเลอร์นะครับ ของ Emotive เราใส่เสริมเข้ามานะครับไม่ต้องกังวลนะครับ คลิปฉลามเวลาเราปล่อยรถส่งมอบเนี่ย เราใส่เสาขึ้นมาเพิ่มนะครับ อันนี้ไม่บางสัญญาแน่นอนนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ กระบะขนาดใหญ่ครับเนี่ยโอนั่งให้ดูเลยนะฮะแบกได้หนึ่งถึงหนึ่งจุดสองตันนะครับ เพราะว่าโอ้โหคันนี้นี่บรรทุกสัมภาระได้เยอะจริงๆนะครับ นี่โอลองลงให้ดูนะครับ ลงง่ายครับนี่ เราลงงี้ก็ได้เห็นไหมลงง่ายกว่าเยอะเลย ฝาท้ายเนาะโอจะบอกว่าตัวสปอร์ตนี่เป็นฝาท้ายผ่อนแรงมาจากโรงงานแล้วนะครับ เบามากครับเนี่ยเอาใช้สองนิ้วเนี่ยนิ้วเดียวยังได้เลยฮะ ปิดสบายๆครับลูกค้า ถือว่าตอบโจทย์นะครับ คุณผู้หญิงยังขับได้เลยโอบอกได้เลย เพราะมันเบามากนะครับ เนี่ยเบาจริงๆครับ อือหือ ปกติจะยกทีนี่แบบสองมือครับบางที คำว่าสปอร์ตด้านหลังครับเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับผมเจ้าตัวสปอร์ตนะครับคำว่าสปอร์ต สีดำด้านขนาดใหญ่นะครับแหมตัดกับสีขาวสวยจริงๆนะฮะกล้องหลังนะครับ อยู่ในจุดที่จะเห็นเด่นชัดนะครับ เวลารถเข้าทรงเข้าซอยแคบๆนะครับ ตรงนี้ ตัวฟอร์ดนี่ออกแบบนะครับ วางในตำแหน่งที่เหมาะสมเลยทีเดียวนะครับ ผม ในคำว่า Ranger นี่คือเดิมๆก็มีมาแล้วนะครับ ลูกค้าอยาก ปล่อยโล้นๆอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นอักษรอะคริลิกก็ได้เหมือนกันครับ พามาให้ดูด้านยาวๆเลยนะครับ รถนี่เห็นอย่างนี้นะครับ มันมีกล้องกล้องถอยหลังให้แล้วนะครับ ขับไม่ยากครับคุณลูกค้าเห็นเป็นยาวๆอย่างนี้นะ ถือว่าบึกบึนครับคุณลูกค้าแบกสัมภาระได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ ฝาถังน้ำมันนะครับอย่างที่โอบอกครับปลดล็อกรถปุ๊บเปิดได้เลยครับ เติมง่ายครับ เวลาเข้าปั๊มน้ำมันนะครับ ไม่ต้องหาที่เปิดให้มันวุ่นวายนะครับผม ยางนะครับนี่ครับแหมพอเรามาดูด้านด้านข้างฝั่งคนนั่งนะครับ ถือว่าใหญ่นะฮะ ติดซุ้มมาปุ๊บเป็นแม็กก็หล่อเลยนะครับผม เสริมแหนบเยอะนะโอบอกได้เลยครับของฟอร์ดเนี่ยใส่แหนบนะครับโอ้โหหนักหน่วงเลยฮะแบกได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลนะครับอย่างที่โอเกริ่นไปเนาะ ห้องโดยสารขนาดใหญ่นะครับนี่ครับบันไดข้างนะครับกันลื่นให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าถือว่า ดีเลยนะครับบางทีช่วงนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวฝนตกนะครับเดี๋ยวแดดออกนะครับฝนตกเนี่ยเราใส่รองเท้าเนาะ เราขึ้นตัวบันไดข้างตัวนี้ก็คือช่วยได้เยอะเลยทีเดียว สารตอนหลังนะครับโอ้ขออนุญาตเอาเข้ามาให้ดูนะครับ กระจังหน้าเดิมๆยังเก็บไว้ให้อยู่นะครับนี่เราคืนลูกค้านะฮะเราเก็บคืนทุกสัดส่วนนะฮะ มันจะมีที่จับตรงนี้ครับลูกค้าขึ้นง่ายครับ โอ้นั่งปุ๊บนี่ครับ legroom ยังเหลือๆเลยครับ เหลือโอฟูนะฮะบอกได้เลยครับประตูก็เปิดเปิดเปิดง่ายนะครับ ไฟเป็น แอล อี ดี ทั้งคันแล้วนะครับสว่างไสวนะฮะ legroom เหลือครับลูกค้า ตัวนี้จบๆเลยทีเดียวนะครับโอ้โห ครับเห็นไหมครับสปอร์ตนี่ เรานั่งด้านหลังนะครับมีโอเสริมเพิ่มเติมนิดนึงครับเป็นฟังก์ชันพิเศษนะมีแอร์หลังให้เรียบร้อยแล้วครับ นั่งเย็นสบายทั่วถึงนะครับ เห็นไหมนี่ขนาดไม่มีผู้โดยสารนะโอเอากระจังหน้ามาใส่นะครับ ยังใส่ได้ชิวๆเลยครับกว้างนะเห็นอย่างเงี้ยครับ โอ้ไฟเขาเป็นไฟข้างในโดยสารเนี่ยสมมติเราเปิดสักพักหนึ่งนะครับเราไม่ได้ใช้งานเขาจะปิดให้ด้วยนะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะฮะ อือหือจบๆเลยทีเดียว นี่เดี๋ยวพามาลองนั่ง ด้านฝั่งคนนั่งฝั่งด้านซ้ายดูให้ดูนะครับ ของตัวผู้โดยสารด้านข้างคนขับนะครับ เปิดไฟซะหน่อยครับนี่ครับ แอล อี ดี สว่างสดใสเลยฮะ ใหญ่ครับนี่ legroom เหลือๆครับปรับเบาะง่ายครับนี่มีทริคนะครับเราจับตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ดันเข้ามานะครับ legroom ถือว่าเหลือเยอะเลยทีเดียวนะครับที่เก็บสัมภาระกว้างขวางและมีที่วางโทรศัพท์ตรงนี้ด้วยโอ้โห ถือว่าจบเลยนะครับ ที่กันแดดนะฮะของเรานะครับสปอร์ตนะครับมีกระจกให้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เผื่อคุณผู้ชายมาคุณผู้หญิงนะครับมาคุณผู้หญิงอยากจะแต่งลงแต่งหน้ารถติดๆนะครับสามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับถือว่าตอบโจทย์เลยนะฮะ กว้างครับคุณลูกค้า เป็นไงกันบ้างครับคุณลูกค้าครับสำหรับเจ้า ดี บี แอล Sport สุดหล่อของของโอคันนี้นะครับ เดี๋ยวโอย้ำค่าตัวอีกทีนะครับโอรีวิวไปเบื้องต้นแล้วเนาะชุดแต่ง Emotive นะครับสำนักใหม่นะ แต่งแบบมินิมอลนะอย่างที่โอบอกไปนะครับผมก็ตัวนี้นะครับ ดี บี แอล Sport นะครับสี Arctic White สีขาวนะครับตัวนี้ราคาพิเศษนะผม เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ โอจัดหนักๆหน่วงๆให้แน่นอนครับสำหรับโปรพิเศษสำหรับคุณลูกค้าที่ดูช่อง YouTube นี้นะครับผมจัดหนักขนาดไหนนะครับก็จับไปเต็มๆเลยนะครับสำหรับส่วนลดราคารถนะครับอยู่ที่ เก้าหมื่น บาทนะครับ หรือว่าจะใช้จับไฟแนนซ์ก็ได้ครับเดี๋ยวโอดูดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกน้อยๆนะครับเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ สนใจโปรดีๆแบบนี้นะครับต้องสแกน คิว อาร์โค้ดทันทีนะฮะเดี๋ยวรถหมดก่อนนะโอบอกได้เลยโปรแรงๆแล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า หกนะครับ เก้า หก เจ็ด ห้า สี่ หนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ โอนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าคลิปหน้านะครับ เราจะมารีวิวรุ่นแบบประมาณไหนฮะแนวแต่งเต็ม แนวเดิมๆโรงงานนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากให้โอรีวิวแบบไหนนะครับ ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างให้โอหน่อยนะครับ เดี๋ยวโอดูพิเศษให้นะครับ หารถมารีวิวให้เลย เพื่อที่จะเป็นการข้อมูลประกอบการตัดสินใจเนาะผลลูกค้าดูรุ่นอื่นด้วย ก็บอกได้ครับ เดี๋ยวโอดูพิเศษให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโอขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ